โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นนะครับ ในมือถือ เรียวมี C3 นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็ไม่รู้วิธีการตั้งค่านะครับนะฮะซึ่งผมเนี่ยเจอมาบ่อยมากนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับที่มองมือถือนะครับ ตัวหนังสือมันเล็กเกินไปนะครับ แป้นพิมพ์อะไรมันตัวหนังสือมันเล็กมากนะครับ ไม่สามารถมองเห็นได้อ่านว่าอะไรนะครับ ก็มีผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะครับให้อ่านนะครับ ตัวหนังสือนี่อ่านว่าอะไรเดี๋ยวดูให้หน่อยนี่มันตัวเล็กเกินไปนะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคนะฮะตอนแรกให้เข้ามาในหน้าตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้หาคำว่าจอแสดงผลและความสว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูไอคอนตรงนี้ก็เห็นนะครับ จะเป็นสีส้มแล้วก็ขีดตัดสีดำนะครับ วงกลมนะครับ กดเข้าไปในจอแสดงผลและความสว่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นนะครับ มีรูปแบบตัวอักษร ขนาดตัวอักษร จอแสดงผลนะครับ ให้กดเข้าไปที่ขนาดของตัวอักษรนะครับปึ๊บกดเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือลักษณะนะครับของตัวหนังสือนะครับที่เรามองเห็นอยู่นะครับ ก็มันตัวเล็กนะครับ บางคนอาจจะมองว่าตัวเล็กนะครับ บางคนผู้ใหญ่นะครับ สายตายาวอาจจะมองอ่านยากมากนะครับเพราะว่าตัวเล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ ปรับขึ้นมาตัวก็จะใหญ่ขึ้นนะครับปรับไปทางด้านขวานะครับ ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าหากอยากจะให้มันใหญ่ๆนะครับ ใหญ่กว่าปกตินะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะออกนะครับ แล้วเข้าให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมตัวใหญ่มากนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับแจ๋วแจ๋วเลยนะครับ เห็นไหมโอเค เดี๋ยวผมจะเข้า YouTube ให้ดูใหม่อีกนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ เห็นไหมตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ผมจะเข้าช่อง iammos นะครับ ให้ดูนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ เห็นไหมตัวหนังสือใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมครับ เหมาะกับการให้ผู้ใหญ่นะครับที่มีสายตาที่ยาวนะครับ หรือสายตาสั้นนะครับ ที่มองไม่ค่อยชัด หรือมองไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือที่ตัวเล็กๆนะครับ ก็สามารถตั้งค่าแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวใหญ่มากนะฮะท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้า Facebook ให้ดูนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ เห็นไหมเฮ้ยนี่อะไรวะโอ้โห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  what the fuck <laughs> อันนี้ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวหนังสือตัวใหญ่มากนะครับ เห็นไหมตัวใหญ่จริง ๆ นะครับ เฮ้ยใครแอดมาวะ เดี๋ยวขอดูนะ โอ้ว้าว what the fuck <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ หรือสอนวิธีดีๆ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ตั้งค่ากันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ